กากาติชาดกชาดกว่าด้วยนางกากีในพุทธกาลสมัยครั้งที่พระบรมศา,ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนั้นพระพุทธองค์มีพระประสงค์จะปักฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงจึงได้เสด็จจาริกออกเผยแผ่พระธรรม โปรโดแก่เหล่าสรรพสัตวทั้งหลายยังดินแดนน้อยใหญ่ในชมพูทวีปแม้ว่าจะมีอุปสรรคยากลำบากสักเพียงใดแต่พระองค์ก็มีทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากพระวรกายเลยแม้แต่น้อยจนในที่สุดก็สามารถแผ่พระธรรมคำสอนให้สัรพสัตทั้งหลายได้ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักธรรมดำเนินชีวิตใต้ร่มธงธรรมอย่างผาสุกณพระอารามเชตวันมหาวิหารในสาวัตถินคร ศาสนสถานอันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์นั่นเองชาวเมืองหลากตระกูลหลายชนชั้นต่างเดินทางเพื่อมารับฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาด้วยความปีติยินดีเพราะบังเกิดความเลื่อมใสจนมีผู้คนศรัทธาเข้ามาบวชเป็นภิกษุสงฆ์จเจริญภาวนาธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก อ้าววันนี้มาสมาทานศีลรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ด้วยหรือท่านจะพลาดได้อย่างไรล่ะท่านโอกาสดีๆที่จะได้รับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์น่ะถือเป็นบุญวาสนาของพวกเราเลยละ่ะดูสิชาวบ้านมากันเนืองแน่นโอ้โหทุกคนก็ล้วนอยากฟังพระพุทธโอวาสจากพระองค์ทั้งนั้นแหละช่างน่าชื่นใจจริงๆง,งั้นก็รีบเข้าไปในโรงธรรมสภากันเถอะจะได้นั่งแถวหน้า จะได้เห็นพระพุทธองค์ชัดๆในครานั้นยังมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งมีความกระสันอยากจะศึกพระพุทธองค์จึงทรงเมตตาเรียกให้ภิกษุหนุ่มมาเข้าเฝ้าเพื่อให้พุทธโอวาทดูก่อนภิกษุจริงหรือที่ว่าเธอไม่ยินดีต่อการบวชในสมณเพศเสร็จแล้วข้าแต่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุ แล้วเหตุอันใดเล่าที่ทําให้เธอกระสันอยากละจากเพศบรรพชิตเสียเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ไม่สามารถละกิเลสท,ที่เกาะกลุ้มจิตใจได้อยู่ไปก็มีแต่จะทําให้พระศาสนาเสื่อมเสียเหตุนี้ข้าพระองค์จึงอยากสึกพระเจ้าค่ะจากนั้นพระพุทธองค์จึงให้ธรรมโอวาทเตือนสติแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันจะสึกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่ามาตุคามอันเป็นสตรีเพศนั้นไม่ว่าผู้ใดก็รักษาไว้ไม่ได้แม้แต่บัณฑิตในสมัยโบราณครั้งก่อนจะยกมาตุคามนี้ขึ้นไปไว้อย่างวิมานชิมพรีท่ามกลางด้วยมหาสมุทรแล้วไซก็ยังมิอาจจะรักษาสตรีผู้นั้นไว้ได้เช่นกันเธอจงตรองดูเถิดแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติยาน นำกากติชาดกมาสาทกแก่ภิกษุหนุ่มพร้อมเหล่าสาวกดังนี้ย้อนไปในอดีตการก่อนยุคพุทธกาลสมัยนดินแดนพารานสีนครภายใต้ร่มฉาดแห่งพระเจ้าพรมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่นั้นในวาระเดียวกันนี้เองพระพุทธองค์สวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์บังเกิดอยู่ในคันของพระอัครมเหสีแห่งพระเจ้าพรมทัตนั่นเอง ครั้นเมื่อทรงเจริญวัยแล้วนั้นก็เกิดเหตุการณ์อันน่าโทมนัสยิ่งนักเสด็จพ่อสวรรคตเสียแล้วเสด็จพ่อเสด็จพ่อหลังจากที่พระเจ้าพรหมทัตพระราชบิดาสวรรคตสู่สวรรค์คาไลาแล้วนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้ครองราชสมบัติเป็นพระราชาแห่งพระราณสีสืบต่อมาจากนั้นไม่นาน พระราชาหนุ่มก็ทรงอภิเษกกับพระนางกากาติเป็นอัครมเหสีผู้มีพระสิริโฉมงดงามเปรียบประหนึ่งดุดนางเทพอับสรแห่งสวงสวรรค์ก็มิปานจนเป็นที่ร่ำลือกันทั่วพระนครจริงหรือไม่ที่ผู้คนในเมืองนี้เขาล่ำลือกันนะักกันหนาะว่าพระมเหสีของพระราชานั้นนะ่ะสวยงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์เลยทีเดียวโอ้ยท่านเอ๋ยงามสุดจะบรรยายเลยละ่ะ เกิดมาเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนสวยขนาดนี้มองซ้ายมองขวาไม่ว่ามุมไหนๆก็สวยไปหมดเลยถ้าท่านเห็นนะรับรองตาค้างแน่ๆว่าแล้วก็ชักอยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งโอ๋ยอย่างท่านน,นะะคงไม่มีบุญสลัมองข้าแทนก็แล้วกันนะข้าก็สวยพอไปวัดไปวาได้นะอุ้ย <laughs> เห็นแล้วสยอง ในครานั้นมีพยาครุตตนหนึ่งมีนิสัยชอบเล่นสกาอยู่เป็นนิดมักแปลงร่างเป็นมนุษย์มาเล่นสกากับพระเจ้าพารานสีพระโพธิสัตว์ฉับพลันที่ได้ยินพระสิริโฉมของพระอัครมเหสีก็มีจิตปฏิพัตหลงไหลในความงามนั้นบังเกิดเป็นความสิเนหาจนยากจะทอดถอนใจได้โอ้ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ อืมช่างงามสมคำล่ำลือจริงๆนี่เราตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเห็นเลยหรือเนี่ยฉับพลันกิเลกก็เกาะกุมจิตใจพยาครุฑบันดาลความคิดลอบลักพาตัวพระอัรเมเหสีไปยังวิมานชิมพรีอันเป็นที่พำนักของตนโดยที่พระราชาโพธิสัตว์ไม่ได้ระแวงแม้แต่นิดเดียวและแล้วพยาครุฑลักพาพระนางกากาติไปยังสวนภพของตนได้สำเร็จ มาอยู่กับพี่เธอยอดยาหยีพี่เนี่ยจะใช้สองปีกโอบอุ้มเจ้าให้มีความสุขไม่มีสิ่งใดจะต้านทานแรงกิเลสปรารถนาในใจของพยาครุธได้เมื่อไปถึงวิมานชินพรีของตนพยาครุธก็ใช้กำลังบังคับพระนางกากาติหมายจะให้นางตกเป็นของตนและแล้วพระนางกากาติ ก็มีอาจต้านทานแรงกิเลสราคะของพยาครุฑได้ในที่สุดพยาครุฑก็ได้ร่วมอภิรมกับพระนางกากาติสมดังใจปรารถนาฝ่ายพระราชานั้นเมื่อไม่เห็นพระนางกากาติอัครมเหสีตนก็กระวนกระวายใจด้วยความเป็นห่วงแม้นแต่ถามเหล่าขุนนางอำมาตย์ทหารก็ไม่มีผู้ใดผ่านพบพวกท่านทั้งหลาย มีใครพบเห็นพระนางกากาติมเหสีของเราบ้างไหมข้าพระองค์ให้ทหารคนทุกซอกทุกมุมพระราชวังก็ไม่เห็นพระมเหสีเลยพะยะค่ะเมื่อค้นหาจนทั่วพระนครแล้วก็ไม่มีวี่แววของพระอัครมเหสีเลยแม้แต่น้อยพระราชาจึงตรัสเรียกคนทันนามว่านัตตกุเวนมาเข้าเฝ้าเพื่อให้ค้นหาพระมหาเทวีนัตตกเวน เจ้าจงไปค้นหามเหสีของเรากลับคืนมาให้ได้โดยเร็วนะรับด้วยกล้าพระเจ้าค่ะนัตกูเวนคนท่านนั้นล่วงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพยาครุฑที่จำแลงแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อเล่นสกากับพระราชาคือผู้ที่ลักพาตัวพระนางกากาติอัครเมเหสีไปจึงคิดวางอุบายหาทางพาพระนางกากาติกลับมา จะทำยังไงดีนะถึงจะไปลังเจ้าครุฑได้นะ่ะฮาคิดออกแล้วนักตกูเวนนั้นแอบนอนซุ่มอยู่ในดงตระไค้น้ำข้างสระแห่งหนึ่งที่ซึ่งพญาครุฑนั้นมาเล่นน้ำเป็นประจำเมื่อขึ้นจากสระนักตะกูเวนจึงได้แอบเข้าไปเกาะอยู่ในระหว่างปีกของพญาครุฑด้วยร่างกายอันใหญ่โตพญาครุฑจึงไม่ได้ทันสังเกตหรือเอกใจเลยแม้แต่น้อยในที่สุด ก็บินกลับมายังสวัรดนภพวิมานชิมพีของตนพี่กลับมาแล้วจ้าน้องหญิงจ๋าในที่สุดแผนของเราก็ได้ผลฮจาครุฑนี่ช่างโง่เขลาจริงๆตัวใหญ่สะเปล่าเมื่อพยาครุฑเผลอนัาตตะก,กูเวนก็หลบออกจากปีกของพยาครุฑแล้วหลบซ่อนตัวจนพยาครุฑลงไปเล่นสกากับพระราชาอย่างเมืองมนุษย์ ตนจึงลอบเข้าไปยังตำหนักเพื่อพบกับพระนางกากาติน้องหญิงจ๋าพี่ขอไปเล่นสกาสักแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาจะหาของอร่อยอร่อยมาฝากนะจ๊ะฮ่าทีของเราแล้วทางสะดวกแต่ทว่าทันทีที่นตะกุเวนได้ยินความงามของพระนางกากาติก็พลันเกิดกิเลตต้องตาต้องใจจนสุดที่จะห้ามใจได้ดังเช่นพระยาครุฑ ้งามยิ่งกว่าหญิงใดในโลกงามดุดดังนางฟ้านางสวรรค์โอ้เห็นแล้วสุดจะห้ามใจได้น้องนางกากาตินางฟ้าของพี่ช่างงดงามบาดใจข้าเหลือเกินนัตตกูเวนเห็นศพโอกาสก็ไม่รอช้าเข้าไปกระทำการเคล้าคลึงด้วยกิเลกกับพระเทวีในทันทีเสร็จสมอารมณ์ปรารถนาแล้วนัตตกูเวนก็หลบซ่อนตัวและพอศพโอกาส ก็แอบเกาะปีกพยาครุตกลับมายังเมืองพาราณสีเหมือนเดิมเจ้าพยาครุตเอ๋ยตัวโตวสะเปล่าจะคิดมั่งไหมว่าจะเป็นพาหนะให้ข้าทั้งขามาและขากลับรับส่งถึงที่เลยวันหนึ่งในขณะที่พยาครุตแปลงร่างลงเล่นสกากับพระราชาอย่างเคยนั้นคนทันนะตะก,กูเองก็แซงทาทีถือพินมาที่สนามสกา พร้อมขับกล่อมดนตรีเป็นทำนองเพลงว่าหญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้นใจของเรายินดีในนางใดนางนั้นชื่อกากาติซึ่งอยู่ไกลจากที่แห่งนี้พญาครุฑเมื่อได้ฟังก็ตกใจ ว่าเหตุไฉนคนทันนี้ถึงได้รู้ความจริงที่ตนลักพาพระนางกากาติจึงเอ่ยถามเป็นไนว่าท่านข้ามทะเลไปได้ยังไงเราข้ามไปได้ก็เพราะท่านแล้วไหนจะแม่น้ําเกปุระล่ะท่านข้ามไปได้อย่างไรเราข้ามแม่น้ําไปได้เพราะท่านแล้วท่านข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลอีกตั้งเจ็แห่งไปได้ยังไงกันเราข้ามทะเลทั้งเจ็แห่งได้ก็เพราะท่านอีกนั่นแหละฮะแล้วท่านขึ้นไปยังวิมานชิมพลีได้ยังไง <G ül> ก็ท่านอี่นั่นแหละที่นําเราขึ้นไปเราเกาะอยู่ในระหว่างปีของท่านกระทําการกิจทั้งปวงนี้เพราะท่านเป็นผู้ชักนําเราไปพยาครุฑพอทราบความจริงแล้วก็ถึงกับกล่าวติเตียนตนด้วยความเสียใจว่าอันตัวเราเองก็มีร่างกายใหญ่โตสิเปล่าช่างไม่มีความคิดซะเลยปล่อยให้ชายชูใช้เป็นพาหนะไปหาเมียทั้งขาไปและขากลับโอ้ยน่าเจ็บใจตัวเองซะจริงๆ ด้วยความละอายใจพยาครุธก็นเนรมิตกายคืนร่างดังเดิมแล้วบินกลับไปสุวรรณภพวิมานชิมพรีของตนพาพระนางกากาติมาส่งคืนพระราชาแล้วก็ไม่หวนคืนมาเล่นสกากับพระราชาและเหล่ามนุษย์อีกเลยพระพุทธองค์เมื่อตรัสชาดกแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากศึกพร้อมเหล่าพุทธสาวกทั้งหลายจบแล้วภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากศึก ก็น้อมนำพุทธโอวาสฟื้นคืนสติกลับมาเจริญภาวนาจนในที่สุดก็บรรลุโสดาปัติผลพุทธการครั้งนั้นนัตตะเวนกำเนิดเป็นภิกษุผู้กระสันอยากศึกพระราชาสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้าพระคถาประจำชาดกวาติจายังตะโตคันโทยัตถเม วสตีปิยาทูเรอิโตหิกากาติยัตถเมนิระโตมโนหญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้นใจของเรายินดีในนางคนใดนางคนนั้นชื่อกากาติอยู่ไกลจากที่นี้ไปกะถังสมุทธะมัตริกะถังอัตริเกปุกัน กะถังสัตตะสมุทธานิกะถังสิมพลิมารุหิท่านข้ามทะเลไปได้อย่างไรท่านข้ามแม่น้ำชื่อเกปุกะไปได้อย่างไรท่านข้ามสมุทรทั้งเจ็ดไปได้อย่างไรท่านขึ้นต้นนิ้วได้อย่างไรตะยาสมุทธะมัตรึตะยาอัตตริเกปุกกังตะยาสัตตะสมุทธานิตะยาสิมพลิมารุหิ เราข้ามทะเลไปได้เพราะท่านข้ามแม่น้ำชื่อเกปุก,กะไปได้เพราะท่านข้ามสมุทรทั้งเจ็ดไปได้เพราะท่านขึ้นต้นนิ้วได้เพราะท่านทิรัตถุมังมหากายังทิรัตถุมังอเจตนังยัตถะชายายหังชารังอาวะหามิวะหามิจาติกากาติชาตะกังสัตตมัง หน้าติเตียนตัวเราผู้มีกายใหญ่โตหน้าติเตียนตัวเราผู้ไม่มีความคิดเพราะว่าเราต้องนำมาบ้างซึ่งชู้ของเมียตนเอง